สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วบ่าวตีคนเดิมวันนี้มา Review รองเท้าคู่นี้ครับผม รองเท้าคู่นี้อาการเป็นอย่างนี้ครับพื้นหักไปแล้วครับยี่ห้อหลุยครับ Louis Vuitton นะครับยี่ห้อหลุยครับวันนี้มาเปลี่ยนพื้นยี่ห้อหลุยกันครับโดยการเลาะครับเลาะพื้นให้เหลือแค่นี้นะครับหลังจากนั้นเราไปซื้อพื้นมาครับเป็นพื้นอย่างนี้นะครับพื้นสีขาวยี่ห้อหลุยเป็นยางดิบนะครับเราก็มาซื้อพื้นแล้วเราก็มาประกบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆรองเท้าหลุยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปในการประกอบรองเท้าหลุยคู่นี้นะครับ ติดตามชมครับ ขั้นตอนต่อไปการติดกาวครับเราก็เอารองเท้ามาเมื่อเราเลาะแล้วเราก็ติดกาวครับ เอากาวมาติดพื้นครับ ทากาวครับ ทากาวที่พื้น แล้วก็ แตกตากาวตรงข้างๆครับ ตากาวข้างๆ ตารอบนะครับ ตาตามร่องรอยเดิมนะครับ ตาตามร่องรอยเดิม มันมีร่องรอยเดิมอยู่แล้วนะครับกาก็ตาก็ไปร่องรอยเดิม แต่ล้นเราก็เอามือแปะครับมันเป็นหนังครับ ถ้าล้นเราก็รีบเช็ดครับเพราะว่ามันยังไม่ทันแห้ง ถ้าสมมติเราทาล้นขึ้นมารีบเช็ดทันทีครับถ้าเป็นหนัง กลับต้องระวังนะครับตอนนี้เป็นหนังเสร็จแล้วครับขั้นตอนทากาว ต่อไปเราก็มาทากาวที่พื้นที่เราซื้อมาครับสีขาว ทาให้ทั่วนะครับ ทากาวให้ทั่ว ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับทั้งรองเท้าและพื้นนะครับทากาวให้ทั่ว เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนทากาวครับผม ครบ 20 นาทีกาวก็แห้งต่อไปเราก็มาเอารองเท้ามาประกบ แล้วมาใส่พื้นนะครับเอาประกบดูข้างหลังให้ตรงๆครับแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดพื้นลงไปใน เรียบร้อยลองมือกดหน่อยนะครับ มือกดให้ลงให้ลงให้ลงพอดีพอดีกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเหล็กแท่งมาวางแล้วก็ทุบ มันลงร่องให้สนิทนะครับ ทุบ ให้กาวมันติดกันครับพื้นกับรองเท้า เสร็จเรียบร้อยสำหรับการประกอบพื้นรองเท้า Louis Vuitton ครับ คู่นี้นะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเย็บรองเท้าพื้นสำเร็จรูปจะมีร่องมาให้นะครับเราก็มาดูขั้นตอนการเย็บกันต่อไปนะครับเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนการเย็บนะครับรองเท้าหลุยคู่นี้เราก็เตรียมเชือกเทียนนะครับสีขาว พร้อมกับเข็มเย็บและเทียนครับ เราก็มาเริ่มเย็บกันเลยครับ โดยการเริ่มจากด้านในก่อนนะครับ เราก็ใช้เข็ม แทงเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ดึงออกให้ยาวพอรอบรองเท้าครับ แล้วก็แทงเข้าไปด้านในแล้วก็ดึงออกครับ แล้วก็ ดึง แทงเข้าข้างในดึงเชือก สอดได้แล้วก็ดึงนะครับ แทงเข้าไปข้างในดึงเชือกสอดได้ แล้วก็ดึง เย็บแบบนี้นะครับตะเข็บเย็บแบบนี้ เย็บจนรอบนะครับ รองเท้าคู่นี้มีร่องให้แล้วนะครับ ไม่ต้องต่อร่องทำแบบนี้จนรอบนะครับ ประมาณใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเย็บต่อไปนะครับ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการประกอบเปลี่ยนพื้นรองเท้า Louis Vuitton ของแท้นะครับ ตัวนี้ Louis Vuitton ของแท้นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ของแท้อิตาลีนะครับ Louis Vuitton เปลี่ยนพื้นเสร็จแล้วครับทั้งสองข้างครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เหมือนใหม่เหมือนของเดิมคล้ายๆของเดิมนะครับ พื้นตัวนี้หมดอายุมาเปลี่ยนพื้นใหม่ Louis Vuitton นะครับ เรามีเย็บมาเรียบร้อยนะครับ เย็บหัว2ชั้น เย็บข้างนะครับ Louis Vuitton แท้คือใหม่เป็นหมื่นเปลี่ยนพื้นร้านผมไม่กี่ร้อยนะครับตรงรองเท้าคู่นี้พื้นตัวนี้หมดอายุหักเป็น2ท่อนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ใครก็มาติดตามเข้ามา ดูถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ Louis Vuitton แท้ เสร็จเรียบร้อยใช้ยันลูกบวชครับ ใช้ทนกว่าของจริงของแท้ที่ซื้อมานะครับก็เราเย็บให้เรียบร้อยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ